Focus War ภูมิใจเสนอ ศึกน้ำตกเจ็ดคต ศึกสงครามระหว่างไทยใหญ่และไทยในพื้นที่บริเวณน้ำตก ในป่าที่มีชื่อเสียงคือศึกทุ่งยั้งทัพ หรือบางครั้งเรียกว่าศึกน้ำตกเจ็ดคต ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสมัยพระนเรศวรมหาราช บริบทของสงคราม ในยุคของพระนเรศวรมหาราช ปลายศตวรรษที่ สิบหก อาณาจักรไทยกำลังต่อสู้กับศัตรูหลายด้าน รวมถึงอาณาจักรอยุธยาและอาณาจักรไทยใหญ่ รัฐฉานในปัจจุบัน พื้นที่บริเวณทุ่งยั้งทัพในเขตป่า ใกล้น้ำตกเจ็ดคตในปัจจุบันซึ่งอาจอยู่ในจังหวัดสุโขทัย เป็นพื้นที่ที่เกิดการสู้รบระหว่างกองทัพของพระนเรศวรกับทัพไทยใหญ่ เหตุการณ์สำคัญ ศึกทุ่งยั้งทัพเป็นหนึ่งในหลายศึกที่พระนเรศวรต้องเผชิญกับการโจมตีจากทัพไทยใหญ่ ซึ่งในตอนนั้นเข้ามาโจมตีเพื่อยึดพื้นที่ของอยุธยา การสู้รบเกิดขึ้นในพื้นที่ป่าและบริเวณน้ำตก ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่ซับซ้อน ทัพของพระนเรศวรใช้ยุทธวิธีที่ฉลาดในการจัดการกับกองทัพที่เข้ามารุกราน และสามารถป้องกันการโจมตีได้สำเร็จ ศึกครั้งนี้เป็นหนึ่งในหลายศึกที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรบของพระนเรศวรมหาราช และส่งผลให้อาณาจักรอยุธยายังคงยืนหยัดอยู่ในช่วงเวลานั้น